ของจอห์น แนนซี่จะรับมันไปดูแล แต่มันถือว่ามันมีนายคนเดียว มันก็เลยรอ จะร้อนหรือหนาว จะเช้าหรือค่ำมันก็จะรอ มันนั่งอยู่หน้าบ้านของจอห์น3 สัปดาห์เต็ม ไม่ยอมไปไหน ตาจ้องเขม็งที่ถนน จนวันหนึ่งไอ้แดงก็ตัดสินใจ ถ้าจอห์นไม่ยอมกลับ เจ้าแดงมันก็จะออกไปตามหาเขา มันเดินไปที่อู่รถ จ้องหน้าทุกคนที่นั่นทำหน้าเหมือนกับว่าถามคำถามเดิมซ้ำๆเห็นจอห์น เห็นจอห์น เห็นจอห์นไหม เห็นจอห์นไหม มันออกไปทั่วฮาโมสลีย์แวะไปทุกแผนกก็ไม่เจอเขาที่นั่น มันไปที่เหมืองเกลือ ไปที่ห้าง